สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไปวัดมา เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ขับรถไปวัดผู้เดียวพี่น้อง เพิ่งได้ใบขับขี่ ได้มาสองเดือนแล้วล่ะ แต่ว่า แต่ว่าเพิ่งไปวัดมา เพิ่งมีโอกาสได้ไปวัด นอกนั้นยายก็ทำแต่งาน มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสขับรถชมวิวไป ไปวัดเท่ๆผู้เดียวพี่น้อง ครั้งแรก อากาศดีนำพี่น้องมื้อนี้อากาศดีดี แต่ว่าก็ขับไปได้ครึ่งทางแล้วล่ะใกล้สิฮอดบ้านแล้ว หาหม้องจอดบ่มี มื้อนี้ตอนแรกมื้อนี้ว่าสิไปบวช ก็เลยบ่ได้ไป ไอ้เฮ็ดงานพี่น้อง ทำงานเมื่อวาน วันนี้ก็เลยไม่ได้ไป มันฉุกละหุกเกินไป ก็เลยว่า อืม อยากไป ก็สิไปบวชก็ไปแบบสบายสบายใจจั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้คือมันเป็นเร่ง เร่งรีบเกินไปแล้ว ยายก็เลยไม่อยากไป ยายก็เลยไม่อยากแบบ กดดันเจ้าของอะนะ ไหนจะเลิกงานมาเสร็จอาบน้ำอาบท่าไปทำ กว่าจะไปถึงวัดอีก ขับรถประมาณยี่สิบนาทีพี่น้อง ไปทางด่วน คันไปทาง ทางที่ไม่ใช่ทางด่วนก็ประมาณ ยายขับเดะ ก็สิประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าขับไปทางด่วนก็ประมาณยี่สิบนาทีพี่น้อง ขนาดทางด่วนยายก็บ่ได้ขับเต็มที่เพิ่นเขียนไว้เนาะ เขาเขียนไว้ร้อยสิบยายก็ขับหนึ่งร้อย ไปเรื่อยๆ จริงๆนะรถน่ะมันขับได้อยู่แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่า อั่น อยู่นี่มันต้องเป๊ะ เป๊ะคักคักพี่น้อง ยายไปสอบประสบการณ์ยายไปสอบใบขับขี่นะคะ ยายไปสอบข้อเขียน มันบ่แม่น มันเราจริงๆเราเลือกภาษาอังกฤษก็ได้ แต่ถ้าจะเอาภาษาไทยเราต้องจ่ายเงินให้ให้ล่าม ทีนี้ค่าล่ามมันก็แพงแพงมาก ยายก็เลยเอาเป็นภาษาเขาภาษานอร์เวย์เลย ภาษานอร์ส ยายไปสอบประมาณ หกเจ็ดเทื่อ พี่น้อง อันนี้พูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกเลย บางครั้งบางคนเขาเก่งภาษาเขาไปครั้งเดียวเขาก็ผ่าน บางคนก็สามสี่ครั้ง ยายน่าสิประมาณเจ็ดเทื่อพี่น้อง ไปจนคางเหลือง ไปจนน้ำตาตกในน่ะ แต่ทีนี้ความคิดเราคือมันถ้ามีใบขับขี่มันก็สะดวกสำหรับเราไงแฟเดี๋ยวถามว่าแฟนแกขับส่งได้ไหมแกขับส่งได้แหละ แต่ว่าเหมือนเราแบบอยากไปไสเราก็ไปเองไปโลดจั่งซี้นะบ่ต้องท่าเพิ่นจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ถามว่าเลาบ่นบ่เวลาเลาไปส่งเลาบ่เคยพี่น้อง แต่ว่าเราต้องท่าเพิ่นจั่งซี้นะ ความคิด บัดทีนี้ยายก็ไปสอบประมาณเจ็ดครั้ง เจ็ดแปดครั้งนี่แหละ แล้วทีนี้ ก็ไปโรงเรียนสอนขับรถ ปีหนึ่งปีปีกว่า ปีกว่าพอดีจบ ไปสอบไปขึ้นสอบกับขนส่งรอบแรกไม่ผ่าน ไปอีกรอบที่สองแล้วก็ไปสอบขับสองรอบพี่น้องยายจั่งผ่าน ได้แล้วก็โล่งอกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ถามว่าพาไปวัดอย่างเงี้ยแฟนยายไปส่งไหมแกไปแกก็พาไปนะ แต่บางทีเราก็เกรงใจเขาไง ไม่ห้ามแล้วก็ไม่เคยขัดอย่างงี้นะ แต่ว่าเราก็เกรงใจเพิ่นลางเทื่อก็สิมีอิดออดแหน่แบบว่านู่นนี่นั่น แต่ว่าเลาบ่เคยว่าอั่นเจ้าบ่ต้องไปฉันบ่ไปส่งจั่งซี้บ่บ่เคยมีคำนั้นนะพี่น้อง แต่ทีนี้เรามีรถเราขับเองได้เราก็ไม่ต้องรบกวนแก แกก็จะได้พักผ่อนยายก็ไปเองวีวียังไม่ได้ซื้อรถหรอก แต่ว่าก็ยังสิท่าอีกจักหน่อยหนึ่งท่าเบิ่งเวลาแฟนทำงานอิหยังก่อน ถามว่าซื้อมันต้องซื้ออยู่แล้วล่ะพี่น้อง มันต้องซื้ออยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบ่แม่นตอนนี้นะ เบิ่งเบิ่งอีกไปจักหน่อยก่อน แค่ขับรถได้ก็ยายก็รู้แล้วพี่น้อง สำหรับยายชีวิตก็ง่ายขึ้นหลายจ้ะพี่น้อง ขับรถชมวิว เลิกงานมาก็ไปซื้อของซื้อของไปเองก็ได้ไปส่งเลาเฮ็ดงานตอน ถ้ามื้อใดเลาเฮ็ดงานตอนตอนกลางคืนยายก็เลิกงานมาบ่ายสามจั่งซี้แม่นบ่เลาไปรับมาจั่งซี้ยายก็ขับไปส่งเลาที่ทำงานจั่งซี้นะ แล้วก็เลาเลิกประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มยายก็ไปรับเอาจั่งซี้นะ เพราะว่าสี่ห้าทุ่มยายก็ยังบ่ทันนอน เพราะว่าในช่วงเวลานั้นยายไปยิมแหน่ไปหยังแหน่จั่งซี้นะ ก็ได้ใช้รถไปซื้อของซื้อหยังจั่งซี้นะพี่น้อง อืม ถ้าบ้านเราเนาะจริงๆอะใบขับขี่ มันมันสอบเป็น สอบขับ ยากเพราะหยังว่าติพี่น้อง มันต้องมีไปสอบบนลานน้ำแข็ง สอบในความมืดสอบทางไกล สอบในวงเวียนจั่งซี้นะ วงเวียนหลายพี่น้อง วงเวียนเขาเยอะมาก ถ้าไม่เป๊ะเขาก็ไม่ให้เราผ่าน คนถึงไม่ค่อย บ้านเขามันถึงไม่ค่อยมีอุบัติเหตุไง เพราะว่า ถามว่ามีไหมมันก็มี แต่ทีนี้คนเรามันกว่าจะได้มามันยากแล้วมันก็แพงมากๆ เขาก็ไม่ เขาขับรถไม่ประมาทกันเลย ก็มีคนที่ประมาทก็มีแต่ว่าส่วนน้อย ส่วนน้อย เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นหยังมาจั่งซี้เมาแล้วขับอย่างเงี้ย เขายึดไปเลยนะ แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ขับรถไปอีก แล้วแต่กฎระเบียบว่าเออเมาแล้วขับ เขาจะยึดใบขับขี่เราไปกี่ปีกี่ปีอย่างเงี้ย แล้วระหว่างนั้นคุณก็ไม่สามารถขับรถได้เลย แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ไปชนคนสมมติสมมติว่าเขาพิกงพิการเนี่ย เราก็ต้องดูแลเขาจนกว่าเขาจะหายหรือว่า ตลอดชีพเลยนะ เราก็ต้องจ่ายเขาเป็นเดือนเดือนนะ ตามกฎหมายเขา มันก็จะเป็นในแต่กรณีกรณีไปแต่ว่า กฎหมายเขาเข้มมากจริงๆ เพราะฉะนั้นกว่าจะได้มาน่ะ ถ้าพูดเป็นบ้านเราก็น้ำตาตกใน <laughs> สายเลือดแทบกระเด็นพี่น้องเอ้ย ยายก็จะรักษามันเท่าชีวิต สิบห้าปีเลยพี่น้องกว่าจะได้ต่ออีกทีก็สิบห้าปี หมดอายุอีกสิบห้าปี ตอนนี้ยายสี่สิบสี่ ต่ออายุอีกทีหนึ่ง เท่าไหร่ล่ะ สิบห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบหกสิบเอ็ดบ่ แม่นบ่ยายไล่ถูกไหม ห้าสิบกว่า ยายก็ไล่บ่ถูกเด้ออีกสิบห้าปีพู้นล่ะ ห้าสิบห้าสิบ อยากจะถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆ มีความสุขได้ไปวัด วันนี้พระอาจารย์ไปบิณฑบาตข้างนอก ยายก็ไปวัดแล้วมีแม่ชีมาบวชสามองค์ แล้วก็มี พี่อีกสองคนมาจากอีกเมืองหนึ่งมาวัดเหมือนกัน แต่พรุ่งนี้ที่วัดน่าจะจัดงาน เวียนเทียนวันอะไรนะ แต่ยายไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้ยายคงไม่ได้ไป แล้ว ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ตุลุงตุลุงตุลุง อื้อ ต้องเบรกจึกเลยเด้ จังสิฮู้ว่ามันฮอด อ่ะโอเคนะคะเพื่อนๆยายถึงบ้านแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Yaifon ด้วยนะ สวัสดีค่ะ